จ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวนะคะ ข้าวเช้า เอาเลยลูก
กินข้าวเช้าอยู่บนสวรรค์
มือสวรรค์
กินข้าวเช้าอยู่ อยู่อะไรนะวันอยู่
ภูทับเบ
อยู่ภูทับเบิกินะครับ
ก
มาพี่น้องมา
เดี๋ยวจะเอานี้
กินน้ำกันนะครับ เด้อข้าวเช้าข้าวต้มพี่น้องเพิ่นให้มานี่ก็พอทับโขนะครับมาเอาลงมา
ปาท่องโก๋
มากับหญิงจามีไข่ด้วยอ่ะไข่ตอกบ่
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อ่ะตักเลยลูกตักเอาเลยอ่ะ
ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มฮะ ไม่ใช่ไข่ตอกฮะ
พี่น้องหลายคนถามว่าพักอยู่ใส ระเบียงผานะครับ ระเบียงผาสี่ระเบียงตั้มพักมากับตั้มกับบิ๊กตั้มพักอยู่ระเบียงผาผาสามเนาะ ที่เลือกมาหมองนี้คือผมว่า มันวิววิวแล้วก็หมอกมันโอเคสุดละ กลางคืนก็จะมีทะเลหมอกนะครับตรงนี้คล้ายๆว่าเป็นแอ่งเลยแหละเป็นแอ่งก่อหมอกเลยแหละ
แอ่งอะไรคะแอ่งน้ำเหรอ
เป็นคือแบบว่ามันเป็น เอ่อมันเหมือนกับอีกเมืองเมืองหนึ่งอยู่ข้างใต้นะพี่น้อง
บู
มันมันพิเศษมหัศจรรย์ยังไงเวลาเวลากลางคืนจะมีไฟเต็มเลยมีแต่ไฟอ่ะพี่น้องบัดนี้พ่อ
ทะเลดาว
อะไรนะเออทะเลดาวมาที่นี่มันมันเหมือนทะเลดาวทีนี้พอสักพักปุ๊บ มันหมอกพอหมอกมาปุ๊บ ถ้ามันปกคลุม อ่าเมืองอ่าอำเภอนั้นหรือว่าในเมืองนั้นน่ะ
จ้าหันหน้ามาจ้ะ
ถ้ามันปกคลุมมันจะหายหมดเลยไฟ เออพอหมอกมันจางไฟไฟมันก็จะเริ่มมา มันเป็นแบบนี้หลายรอบนะพี่น้อง
เดินหน้าลูกเนื้อ
มันเลยแบบว่าผมเลยว่ามันมันมันเป็นความพิเศษอีกอีกอย่างหนึ่ง มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
มาจ้า กินข้าวน้ำกันแล้วจ้า
อ่ะ
เอาบ่อิ่มได้นี่
เอามามา
<laughs>
โอเค
ข้าวต้มอร่อยอ่ะ
เหมาะกับอาหารเช้าเนาะข้าวต้มนี่ละแซ่บ
อืม
อร่อยเอา ใส่ผู้ใดมักใส่ก็ใส่ ไข่เตาะด้วยนะครับ
บ่แม่น ไข่ต้มไหมล่ะลุง
อืม
อืม ต้มก็ต้มจ้าลูก ไข่ต้มจริงด้วยเหรอ
ก็ไข่ต้ม
เอานึกว่าไข่ตอก
เอาก็ยังว่าไข่ต้ม
อืม
โอ้ยลุบแหละ นี่พลาดแต้มเดียวนะพี่น้องนี่
อืม
นี่พลาดแต่ไข่ต้มนี่แหละนี่
เนาะ
ทีนี้มันจะเป็นไข่ตอก
แล้วแต่
สำหรับผมจริงๆนะครับผมชอบไข่ตอก
อืม
ไข่
กะหล่ำปี
ไข่ตอกนี่คือว่า ไข่ไม่สุกนะพี่น้อง มันเป็นไข่ไอ้ยางตูมในโมเมนต์เนี่ย
อืม
แล้วคนเขาเจ้าก็มัก
อร่อยไหม อืม แม่ บางคนเขาก็ชอบ
หมายถึงว่าลุงชอบแบบนั้น
อืม
อืม มาตามมา ลำปี กะหล่ำปีผัดน้ำปลา หรือต้มบ่เนาะ
ไอ้ก็หลง
เออ อยู่นี่นะ เขาเจ้าปลูกเองผัก
อืม
ปลูกเอง มันกับธรรมชาตินะพี่น้อง
อืม
ผมมักสุดคือผัด ยอดฟักแมว
หมู
อือหือ
นี่หมอกมาหาเขาละ
เป็นอาหารที่แบบอาจจะบ่หวือหวาแต่ว่า
หมอก
ได้กับบรรยากาศนะพี่น้อง ดอกเบิงหมอกขึ้นมา พุ่งขึ้นมา
อุ้ยเค็ม
เติมมาเข้มเดียวเท่านั้น
ข้าวต้มเขาจะกินเลย
กินร้อนๆ อร่อย ข้าวต้มก็สิใส่เห็ดหอมแล้วนะพี่น้อง หมูสับเห็ดหอม
อือหือ ปรุงละ
อันนี้ อาจจะไม่ได้กินแซ่บแต่ว่า เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับ ไม่ได้สาวสินกินได้มันเนี่ย
อืม อืม
อืม หอมเบิ้ลพี่น้อง ไอ้มัน
อืม อ๋อ
เมื่อทำทาโบกมือใส่ ว่านยกสดยกตัวสด
อ๋อ
<laughs> เอาลูกเอาไหมจ้า
อืมวัด
มาเลย
มองไม่เห็นละหมอกขึ้น
อืม
ที่แรกว่าจะ ผมน่ะ ผมเห็น เจดีย์วัดขึ้นแล้วมันรู้สึกแบบ พิเศษอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมามาอยู่ที่นี่
อืม
ว่าว่าอยากอยากขึ้นไปถ่ายข้างบนให้มันติดเจดีย์อยู่
อืม
ทีนี้ มัน หมอกทำให้มันปิดหมดบ่
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามแล้วไปเลยฮะโอ้โหนก
อืม
อันนี้เพิ่นผัดแบบใส่พริกน้ำเลยพี่น้องก็เลยมีรสชาติแซ่บๆเลย
พอยัง
กินมาเลย
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศด้วยค่ะหมอกฟุ้งๆมาฝากด้วยค่ะพี่น้องคะ
บรรยากาศครับพี่น้อง
ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวแล้วจากภูทับเบิกนะคะ
พิกัด
ที่พักเหรอคะที่พักอยู่ที่บ้านระเบียงผานะคะสามกระสีนะคะ ใครอยากเจอหมอกฟุ้งๆแบบนี้ก็มาช่วงเดือนกันยายนนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปนอนกอดหมอกก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้วันที่สองนะคะดูค่ะทะเลหมอกที่ภูทับเบิกนะคะ ป๊าดพี่น้องบรรยากาศดีแห้งจ้า
บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องครับ
วันที่สองนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่เรากลับแล้วแหละแต่ว่าตื่นขึ้นมาก็เจอทะเลหมอกแบบนี้เลยใช่วันนี้หมอกสวยมากแบบ
พิเศษกว่าเดิมเนาะวันนี้เนาะ
เป็นแบบบางแบบหลายแห้งจ้ะ
เป็นก่อนเลยครับวันนี้
แมนบรรยากาศดีแห้ง
ดีต่อใจสุดๆ
อากาศเย็นสบายนะคะตอนนี้สิบแปดองศาเนาะทุกคนมื้อนี้วันที่สิบสามนะคะที่เบียร์มา อ่า มาเจอทั้งวันที่มาเจอหมอกทั้งวันที่อ่าสิบสองสิบสามเลยเด้อพี่น้องเด้ออู้งามวันที่สิบเอ็ดมาตอนเย็นก็ก็เจอหมอกขึ้นมาอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะแต่ว่าพอตื่นเช้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยใครที่อยากมาก็รีบมากันนะทุกคนกันยายนเนี่ยหมอกเยอะมาก ย่ามเบียร์มาเบียร์ก็สิมาเที่ยวประมาณช่วงกันยาจ้ะ
เหมาะสำหรับคู่รัก กับบรรยากาศโรแมนติกนะครับผม
<coughs> โอ้ย แมนค่ะ ผลยิงกาเบย
บางคนมาน่ะไม่เจอหมอกนะครับ
ค่ะ
แต่เรามาเนี่ยโอ้โห หมอกนี่เยอะ มาถูกวันเหมาะเวลา เวลาเหมาะพอดีเลย
วันนี้เราพกแต้มบุญมาด้วย ทะเลหมอกตอนนี้อยู่ที่ ที่พักก็คือบ้านระเบียงผานะคะ ตรงที่เวียอยู่ก็คือเป็นเป็นบ้านระเบียงผาสามสีนะคะทุกคนไม่ได้อยู่โดมเนาะ ครั้งแรกมาพักที่โดมโดมหนึ่งโดมสองแต่ว่าโดมเขาเอ่อหนึ่งสองนี่เขา เอาออกแล้วเขาทำเป็นบ้านกระจกแทนแต่ตอนนี้เราก็มาสามสี ไปละทุกคนบ๊ายบายขอไปนอนกอดหมอกก่อนนะ มา